อะไร
กระดาษ
กระดาษอะไรตาถือไว้กระดาษ
กระดาษหาดูอะไรถึงบอกกระดาษ
กระดาษสามใบ ไม่จริงๆแล้วพี่ไม่มีตังค์คือกระเป๋าพี่ก็ไม่มีตังค์ให้ดู
ซุ่มซุ่ม
เออ
นี่เงิน
เงินอยู่ที่ตาตานี่แหละ
เงิน
เอาใส่กระเป๋าให้หน่อยครับ เอาใส่งั้นใส่นะสามใบนะ ใส่แล้วก็พับไว้ก่อน ตรงนี้ <coughs> ตาตาแบมือ เอามือปิด นี่ ไฟนี่แบบสารพัดเลย จุดนี้นะร้อนหน่อย
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ
มือหนูไหม
กระดา ษที่ตาตาใส่ตะกี้เรามาเปิดดูกัน แล้วค่อยๆเปิดดู หยิบออกมาดิครับ
อี
มีไหม ดีเลย
นี่
เห็นไหมไม่มีตังค์ก็เอาใส่กระเป๋า กระเป๋านี้ จริงๆที่พี่มาเล่นนี่คือกระเป๋าใบนี้นะ1,200 บาทครับผม <laughs> ชอบไหมครับเอาไปเผาเล่นที่บ้านได้เลย เอากระดาษใส่เป็นแบงค์พัน
หรือขอแบงค์พันได้ไหมอ่ะหนูไม่เอาแบงค์ร้อย
ได้เอาแบงค์ร้อยใส่กลายเป็นแบงค์พันได้ ลองดูไหม